<coughs> วันนี้จะมาแนะนำวิธีการประกอบตาชั่ง มันอ่านว่าอะไรวะ ยี่เน็ก ตัวนี้มันแยกกันนะครับ ระหว่างตัวสายตาชั่ง ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักในการชั่ง ตัวนี้จะเป็นตัวคำนวณนะครับ ก็ได้การรับรองจากสำนักงานกลางชั่งตวงเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นคอนะครับ ที่เอาไว้สวม ตรงนี้นะครับลงไป เมื่อเราต่อเสร็จนะครับ เราก็จะมีตัวปลั๊กพินตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวผู้ก็ไปใส่กับพินที่เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็เอาไขควงไขให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดไงอ่ะ เปิดข้างหลังนะครับ ข้างหลังมีที่เปิด ก็รอมันทำการวอร์มนะครับ เรียบร้อย มันจะมี zero นะครับ ก็คือ0เสร็จแล้วมันจะมีตัวแท็บตัวนี้ สมมติว่าผมเอาลังมาชั่ง 0.15 นะครับ อันนี้ก็คือว่าเราต้องการให้มันเป็น0เพราะว่าเราไม่จะมานับลังอันนี้ แล้วเราก็เอาของวางไปใหม่นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ เมื่อเราเอาลังขึ้น ตัวนี้มันจะติดลบเห็นปะ มันจะมีติดลบด้วย ให้กด zero ใหม่ ไม่ใช่ กดผิด กดตัวนี้ใหม่ ทีหนึ่งปุ๊บ นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็วิธีการใช้งานหลักๆ มีไฟเข้านะครับ แล้วก็มันสามารถชาร์จแบตได้นะครับ ไฟตัวนี้เข้า AC นะครับ ตัวนี้สัญญาณ low battery อันนี้เราอาจจะต้องเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMIN TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ